สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ คู่รักใช้เวลา 24 ปี สร้างบ้านลอยน้ำจากของเหลือใช้หนีความวุ่นวาย ตัดขาดผู้คน ใช้ชีวิตสุดสงบใจกลางป่า ชีวิตสุดฮิปของสองสามีภรรยาที่ใช้เวลานานถึง 24 ปี ในการสร้างบ้านบนเกาะลอยน้ำที่ทั้งสองคนได้สร้างขึ้นมาเอง จากของเหลือใช้ที่ใช้ชีวิตสุดสงบกลางป่า ถ้าคุณเห็นแล้วคงต้องนึกถึงแพลอยน้ำในต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ แต่จะว่าไปแล้วนะครับ ในเมืองไทยของเราก็มีอยู่เหมือนกัน หลายคนอาจจะนึกถึงหนังเรื่องคิดถึงวิทยา แต่สิ่งก่อสร้างลอยน้ำนี้นะครับ ไม่ใช่โรงเรียน มันเหมือนเป็นป้อมปราการลอยน้ำขนาดย่อมที่สองสามีภรรยาชาวแคนาดาร่วมกันสร้าง เพราะที่นี่นะครับ มีทั้งพื้นที่สำหรับอยู่อาศัย วิ่งเล่น ปลูกผัก และอีกหลายกิจกรรมที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวล่ะครับ แคทเธอรีน คิง และเวนอดัม สองสามีภรรยา ร่วมกันลงมือลงแรงกว่า 24 ปี ต่อเติมและสร้างบ้านลอยน้ำที่มีชื่อว่า Freedom Cove ที่ภายในบ้านลอยน้ำแห่งนี้นะครับ มีครบทุกอย่าง บ้านหลังนี้นะครับ อยู่ห่างจากเมืองที่ใกล้ที่สุดของเกาะแวนคูเวอร์ 45 นาที ด้วยการเดินทางทางน้ำ เพราะพวกเขาสามารถทำกิจกรรมได้ทุกอย่างในป้อมลอยน้ำนี้ เวนอดัมได้ให้สัมภาษณ์ว่า วิธีที่จะเดินทางมาถึงป้อมลอยน้ำนี้ มีแค่ทางน้ำเท่านั้น ที่นี่ถนนเข้าไม่ถึง น้ำเป็นเหมือนถนนสายหลักของพวกเรา ภรรยาของเขาได้เล่าว่า ทุกๆอย่างที่คุณเห็นนั้นลอยน้ำอยู่ เราผูกที่ดินลอยน้ำแห่งนี้กับชายฝั่งด้วยเชือก เราไม่ได้ทอดสมอลงไปในน้ำ บนเกาะมีบ้านหลักที่เราอาศัยอยู่หนึ่งหลัง มีฟลอร์เต้นรำกลางแจ้ง มีประภาคาร มีเรือนกระจกปลูกต้นไม้4หลัง และด้วยความที่ฉันเริ่มปลูกสวน และกำลังขยายให้มันใหญ่ขึ้น พื้นที่ลอยน้ำแห่งนี้ จึงต้องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เพื่อรองรับสวนนี้ด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นนะครับ บนพื้นที่ลอยน้ำแห่งนี้ ยังมีแกลเลอรี่ไว้เก็บรูปภาพ ห้องผลิตเทียนไข แผงโซลาร์เซลล์6แผง และน้ำตกขนาดย่อมในสวน ที่สร้างเพื่อให้น้ำบนพื้นที่แห่งนี้ ไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา และสิ่งก่อสร้างทั้งหมดที่เราได้บอกไปนี้นะครับ ก็สร้างด้วย2มือของเราทั้งนั้น เราใช้แค่เลื่อยมือและค้อน ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเลย ทุกอย่างเสร็จได้โดยการนำสิ่งของเหลือใช้ที่ได้มาจากคนตัดไม้และชาวประมงในเมือง มาประกอบและตอกตะปูให้เข้าด้วยกัน ซึ่งมวลทั้งหมดที่เราเห็นลอยน้ำอยู่นั้นนะครับ มีน้ำหนักประมาณ 500 ตัน เวนอดัมเล่าให้ฟังต่อว่า ตั้งแต่ผม7ขวบ ผมเริ่มสร้างบ้านต้นไม้เอง และผมก็บอกกับพ่อของผมว่า ผมจะปลูกบ้านต้นไม้กลางน้ำ ถือว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งแต่เด็กเลยนะครับ โดยเขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าการอยู่ที่นี่เขาไม่เคยเมาเรือเลย เวลาเข้าเมืองผมมักจะเมาพื้นดินมากกว่า ป้อมลอยน้ำแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ทางชายฝั่งตะวันตกของเกาะแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา ดังนั้นนะครับ บริเวณนี้จะมีมวลชีวภาพ หรือสารอินทรีย์ที่เป็นแหล่งกักเก็บพลังงานที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดบนโลกนี้เลยก็ว่าได้ ทั้งสองคนจึงสามารถตกปลาและนำมาทำอาหารได้ง่าย แค่พายเรือแคนูออกไป พวกเขาก็สามารถจับปลาได้แล้วนะครับ ภายใน 10 นาที ส่วนวันไหนที่มีลมแรง เขาแค่นั่งอยู่ในบ้าน เปิดช่องสี่เหลี่ยมที่เขาเจาะไว้ที่พื้น แล้วหย่อนเบ็ดลง แค่นี้ก็ได้ปลาแล้วนะครับ ซึ่งสำหรับสาเหตุที่พวกเขาตัดสินใจสร้างป้อมลอยน้ำแห่งนี้นะครับ เวนอดัมได้เล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่า ผมตั้งใจจะหาเงินจากอาชีพศิลปิน ดังนั้นการอยู่อย่างประหยัดพอเพียง เป็นสิ่งที่พวกเราทำได้ในฐานะศิลปิน เราไม่สามารถซื้อที่ดินได้ ดังนั้นเราต้องสร้างกันเอง ซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้ออกจากเมืองมาใช้ชีวิตเพื่อให้รู้ว่า เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ที่นี่ได้ไหม ตอนนี้ 24 ปีแล้ว เราก็ยังคงทำได้อยู่ โดยคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ มีมาตั้งแต่ปี 2016 ดังนั้นป้อมลอยน้ำป้อมนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีอายุกว่า 28 ปีแล้ว ซึ่งก็ยังคงตั้งอยู่เพื่อมอบความสงบ และความใกล้ชิดธรรมชาติกับสองสามีภรรยาชาวแคนาดาคู่นี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ Environment และ Exploring Alternative หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ